ครับพบกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูงานปิดท้องบันไดด้วยยิปซั่มครับเดี๋ยวมาดูว่า ขั้นตอนและวิธีการทำงานที่ให้งานนั้นออกมามีคุณภาพต้องทำอะไรยังไงกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมเป็นยิปซั่มที่ผมทำการปิดท้องครับเพื่อป้องกันขี้ฝุ่นลงนะครับก็จะปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ในการปิดของด้านหน้าตัวนี้นะครับผมใช้วิธีการปิดให้เป็นแนวขนานกับตัวของเจ้า โครงบันไดนะครับทำไมผมไม่ติดเป็นด้านตั้งนะครับถ้าเราติดเป็นด้านตั้งอย่างนี้นะ ปิดเป็นด้านตั้งลงมาสำหรับบ้านนี้นะครับ มันจะมีพื้นที่ของขั้นบันไดที่หายไปประมาณ1นิ้ว เมื่อนะครับถ้าเราปิดตรงลงมาอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องอ้างอิงหน้าเหล็กนะครับถ้าเราปิดตรงนี้มันจะทำให้ขั้นบันไดหายมาประมาณ1นิ้วนะครับเมื่อหายไป1นิ้วนะครับก็จะทำให้นะครับเท้าของเราวางไม่เต็มหน้าบันไดนะครับลูกนอนภาษาช่างเรียกลูกนอนก็จะทำให้ลูกนอนของเราแคบลงและวางไม่เต็มเท้าฉะนั้นผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดตามระนาบหรือว่าตามขนานไปกับตัวบันไดนั่นเองครับ นะครับในส่วนของนะครับ สีที่เราใช้นะครับ ก็ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็จะมีอยู่2สีก็คือสีทาฝ้ากับสีรองพื้นปูนเก่าปูนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราต้องใช้เป็นสีทาฝ้าและใช้เป็นสีรองพื้นปูนเก่าปูนใหม่เพราะอะไรครับ สาเหตุนะครับที่ต้องใช้ สีรองพื้นปูนเก่าและปูนใหม่อย่างนี้ครับตามมาตรฐานของงานฝ้านะครับสีที่ใช้ทารองพื้นงานฝ้านะครับต้องเป็นสีรองพื้นปูนเก่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรครับรองพื้นปูนเก่ามีคุณสมบัติช่วยในการป้องกันฝุ่นหรือว่ายับยั้งฝุ่นไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมาทำให้สีติดได้นะครับส่วนถ้า เราใช้รองพื้นปูนเก่าทาเนี่ยถ้าของมันเหลือนะครับผมไปใช้กับงานทาสีผนังไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเป็นที่เลือกเป็นสีรองพื้นปูนเก่าและปูนใหม่นะครับ สำหรับ ถ้าใครสังเกตเห็นฝ้าพองหลายๆครั้งของสีที่เกิดสีฝ้าที่เกิดการพองนะฮะสาเหตุหลักๆก็จะมาจากการหนึ่งนะครับไม่ทำความสะอาดพื้นผิวหลังจากฉาบแล้วก็คือไม่เช็ดฝุ่นให้เรียบร้อยหรือทาเป็นรองพื้นปูนใหม่ซึ่งคุณสมบัติของรองพื้นปูนใหม่นะป้องกันในเรื่องของกรดด่างแต่ไม่ได้ยับยั้งในการฟุ้งของฝุ่นนะครับทำให้สีนั้นนะสีฝ้าเกิดการพองเกิดการร่อนทั้งที่ไม่ได้โดนฝนนะครับให้เข้าใจนะครับว่าถ้าโดนน้ำโดนฝนแล้วฝ้าพองสีพองนั้นคือเรื่องปกติแต่ถ้าไม่ได้โดนน้ำโดนฝนสีฝ้านั้นพองสีฝ้านั้นร่อนให้รู้เลยครับว่าเกิดมาจากรองพื้นหรือเกิดมาจากฝุ่นที่ไม่ได้ถูกทำความสะอาดนั่นเองครับอันนี้เมื่อเราใช้รองพื้นปูนเก่าและปูนใหม่ก็จะหมดปัญหาตรงนี้ไปครับส่วนสี ฝ้าซึ่งเป็นสีขาวทำไมต้องใช้สีฝ้าโดยตรงนะครับ เพราะคุณสมบัติของสีฝ้าเนี่ยจะช่วยในการของการกลบพื้นผิวที่ไม่เรียบเสมอ เช่น การฉาบที่มองแล้วอาจจะสูงๆต่ำๆเพราะฉะนั้นสีสำหรับงานฝ้าโดยตรงก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ ผมจึงเลือกใช้เป็น 2 ตัวนี้ครับในการทำงานครับ เป็นไงครับ วันนี้ผมก็นำสาระแล้วเทคนิคขั้นตอนการทำงานง่ายๆครับมาให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับ ซ่อมสร้างต่อเติมงานเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ